อุ๊ยอ้อนน่ะ เป็นสายอ้อนน่ะ
Do you wanna know?
วันนี้ก็คือบอกว่าตกทั้งวันไหมทุกคนตอนนี้ถนนด้านหน้าของเราน้ำท่วมอยู่กลุ่มหนึ่งแล้วมีตำรวจจราจรเนี่ยกั้น
อุ้ยคันข้างหน้าคือมิดเลยนะเว้ย
อุ้ย อุ้ย
ไม่ได้เลย
ไม่มีรีสอร์ทนี่แย่เลยอะทำไมอะ
อุ้ยรีสอร์ท สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube เนมเฟรมกันนะคะ ตอนนี้นะคะเฟรมอยู่ที่ราชบุรีนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะทำเป็นทริปเที่ยวต่างประเทศในเมืองไทย เนื่องจากตอนนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถบินไปต่างประเทศได้ เราก็เลยทำการหาสถานที่ในเมืองไทยเนี่ยที่มีลักษณะคล้ายๆต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปไหนบ้างก็รอดูนะคะทุกคน และตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่บ้านนากาแฟนะคะ เป็นสถานที่แรกนะคะร้านนี้อุ๊ยตัวอะไร เฮ้ยออกไปเอาล้มออกไป ซึ่งร้าน ซึ่งร้านนี้อยากจะบอกว่าสวยมากทุกคน มีความว่ามีเนินที่เป็น signature ที่คนถ่ายรูปให้เช่าตะกร้าปิกนงปิกนิกมาแบบถ่ายรูปเก๋ๆอะไรแบบนี้นะคะ feel เนินนี้ก็จะเป็นเกาหลีนิวซีแลนด์เพราะว่าถ่ายไปปุ๊บเนี่ยจะมีความว่าเห็นท้องฟ้าอะไรแบบนี้ทุกคนแล้วแบบดูดี แต่วันนี้ฝนตกนะคะทุกคน เพราะว่าพยากรณ์เนี่ยได้บอกแล้วว่าวันที่เจ็ดถึงวันที่เก้าเนี่ยจะเกิดพายุเข้า แล้วฝนก็จะตกทั้งวัน ซึ่งเฟรมก็ไม่รู้มาก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าทริปนี้เนี่ยเราได้ plan มาตั้งแต่เดือนที่แล้วทุกคนจองโรงแรมแบบมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็แจ็คพอตแตกแบบมาตรงวันพอดีแล้วเราก็เออ ออกแต่ว่าเฮ้ยกลัวอะไรเนาะเพราะว่าท้องฟ้าเนี่ยไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราเพราะเราถ่ายไปปุ๊บแต่งท้องฟ้าได้นะคะทุกคนและรูปเนี่ยออกมาจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวก็จะโชว์ให้ดูว่าเออถ่ายออกมาแล้วเนี่ยมีความว่าเหมือนต่างประเทศหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องรอติดตามกันด้วยนะคะทุกคนตอนเนี้ยร้านเพิ่งเปิดเลยแล้วเราก็เป็นครอบครัวแรกที่มาถึง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูกันนะคะ วันนี้ชุดแบบว่ากุ๊กกิ๊กมากเลยอะเอาพี่ถ่ายไหม
หนาวมากไหม
หนาวมากเป็น feel เหมือนกับช่วงอะไรวะ
สปริง
สปริงแต่ว่าเนี่ย
หรือหน้าร้อน
raining ชุดก็จะเป็นสไตล์นี้นะคะทุกคน เป็นเหมือนกั๊กไหมพรมน่ารักมาก แต่หมวกอ่ะจริงๆอ่ะ <laughs> ไม่ได้จะเอามาเข้าเลยนะทุกคนแต่ว่าฝนตกด้วยแล้วหยิบติดมือมาหยิบผิดหมวก คือสีเหมือนกันแต่หยิบผิดหมวก แล้วหมวกนี่มันเล็ก <laughs> เล็กแบบเหมือนคนหัวใหญ่อะงงปะโอเค เข้าร้านกันค่ะทุกคน เฮ้ยพ่อ
อ๋อ
ตัวสูงมาก อุ๊ยอ้อนน่ะ เป็นสายอ้อนน่ะ
สภาพเมื่อกี้วิ่งมาแบบ
เฮ้ยแต่ว่าลายวัว <laughs> แกรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยมันน่ารักว่ะ ขี่หลังดีกว่า <laughs> อุ้ยพันอะไรอ่ะ ไม่รู้ด้วย
แรงมากเลยตัวนี้
เฮ้ยทำไมมันอ้อนขนาดนี้อ่ะ
อันนี้เป็นร่มที่
วงการซีรีส์สั่นสะเทือน
ร้านเอามาให้ไหนไหน
พระเอกมารับนางเอกก็คือคุณครับไปครับ แล้วยืนกันอ่ะ ไม่ต้องแบบว่าใกล้ชิดแล้วนะ อันนี้คือยืนแล้วอย่างนี้เลย พระเอกไม่ต้องแบบว่าตัวเปียกไหลเปียกข้างหนึ่งละ อันนี้คือยืนด้วยกันได้
어쩔 수 없는 걸 멈추려 해도 그럴 수 없는 걸 하루 종일 가득 해져버린 너를.
참 멈출 수 없는 건 my God. Cause you are my
ที่สีผมคือชัดมากเลยนะ นี่สีสีผมที่หลุดนะคะทุกคน
คิดดูดิถ้าเกิดว่าตอนแรกทำออกมาแล้วอ่อนขนาดเนี้ยแล้วสระไปอ่ะหัวแม่งแปลงร่างสีขาวแล้ว
<laughs> พื้นที่ในนี้คือสวยอ่ะ เป็นแบบว่าสไตล์เหมือนสวนหลังบ้านอ่ะ มันสวยนะ แล้วเมื่อกี้คือลมพัดทีใบไม้อ่ะ น้ำไหลออกมาลงบนหลังคานะ รีบไปเถอะ อุ้ยตายแล้ว
แต่วันนี้เธอกับฉันเหมือนแต่งมาคนละยุค
จริงอะไรวะ ทำไมเราสองคนน่ะอยู่คนละที่จริงๆ เป็นสไตล์ summer อันนี้สไตล์ดูเหมือนจะหนาว เดี๋ยวเข้าไปในร้านนะ ไปสั่งอะไรกินนะคะ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤.
อันนี้คือสิ่งที่เราสั่งมานะคะ สั่งสองอย่างนี้เพราะว่าเออดูหน้าตาที่แบบน่าจะถ่ายรูปได้แต่ปรากฏถ่ายได้ไหม <laughs> แต่ว่าไม่แน่ใจว่าแบบถ่ายออกมาไม่ได้ว่ารูปอะ กินอันนี้เพราะฉันอยากกินอันนี้ฉันอยากกินอันนี้
อ้าวนึกว่าชอบกินส้ม
ฉันชอบกินอันนี้
เอาไปเอาไป เอาไปคือเค้กส้ม
เรียกว่าอะไร อะไรวะ เนื้อแบบไหนเนี่ยไม่แน่ใจ ไม่ครีม
เนียน
อืมเหมือนจะวุ้นอะพี่ แต่ไม่ใช่วุ้นได้อยู่นะอร่อยนะ อันละเท่าไหร่ อันนี้
จำไม่ได้อะทั้งหมดสองร้อยกว่าบาท ลองน้ำลิ้นจี่
เอามาหลอดสิหลอดดิ ว้าพ่อแม่กินกันไปเสร็จแล้ว ก็คือน้ำลิ้นจี่ปกติ หวานอะถ้ากินเยอะๆจะแบบ เหนียวคอนึกออกไหมถ้ากินเยอะๆมันจะแบบน้ำลายเหนียว
มันจะทำไม
ด้านล่างคือแบบว่าอร่อย
ไม่รู้ฝนหยุดตกยังอะอยากไปถ่ายตรงเนินมากเลย
เนินอะ signature และที่ร้านนะคะก็จะมีให้เช่าเป็นตะกร้าปิกนิก ยี่สิบ บาทนะคะทุกคนก็จะมีแบบว่าจัดเซตอะไรประมาณแบบนี้ มาให้ถ่ายรูปกันกรุบกริบไม่ต้องแบกกันมาเองนะคะ แต่ว่าถ้าฝนตกทุกคนมันเศร้ามาก เรา ได้ทำการ
โอ้ยตกว่ะเอาร่มอ่ะ
เอ้าแล้วมึงเอาร่มไปไหนอะ
ร่มอ่ะร่มเขาอ่ะ
มึงทิ้งไว้นี่ <laughs> ก็แกทิ้งอยู่หน้าร้านแล้วเองก็เดินเข้ามา
พี่ทิ้งไว้เหรอ เอาอยู่ไหนอ่ะ กลางร่ม
ทุลักทุเล คือแบบ สวยๆกันไม่ได้อุ้ยเสียงแค่คนอุ้ยใครมาไม่มี ได้เหรอวะพี่ฝนมันตกอย่างเงี้ย โอ้โห ในน้ำเม็ดถี่มาก คือแบบว่าไม่น่าดัดผมมาเลยเอางี้ เพราะว่าผมอะคลายไปหมดแล้ว แล้วทุกคนโอ้โหตกถี่มาก คือถ้ามองเห็นในน้ำเนี่ยน้ำคือแบบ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  ทำไมอ่ะทำไมฝนตก ไม่อยากจะเชื่อเลยแต่เย็นว่ะพี่ลมอ่ะเนาะ ก็คือหญ้าเปียกมากแล้วดูท้องฟ้านะคะ คุณพี่รอก่อน
เราเดินอยู่บนนี้นั่นเลยอะ นิวซีแลนด์ที่นั่นอะ เขาเรียกนะที่ ภูเขาอะภูเขาไฟระเบิดอะที่ภูเขาไฟที่เขาหยุดไอ้นั่นไปแล้วที่นี่เดี๋ยวพี่ลากนี่มานะ
ฮะ ที่ไหนไปเคลียร์กับตัวเองมาก่อน
เดี๋ยวพี่ยกเก้าอี้มา
เฮ้ยยกได้เหรอ
ได้
พี่จะนั่งได้ยังไงตูดเปียกเด เหมือนมนุษย์ป้า แต่ตกถี่จังอะพี่ ก็เสียงจากที่อยู่ตรงร่มอะ
เออว่ะ
ชีวิต ไม่มีใครมาแข่งกับเราเนาะแต่เราเนี่ยแข่งกับฝนอยู่
คือ ไม่ปกติจะต้องแข่งกับคน
อืม
ที่มา
นั่งได้ป่ะพี่อันเนี้ย
ได้ได้
ใครไปก่อน
เอง
ลงมาไหน
นั่นแหละแล้วก็นั่งที่นั้นหยิบตะกร้ามาด้วย
เป็นลายน้ำแล้ว ชีวิต ทำอะไรแบบนี้
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하 네.
เปียกเป็นดวง เฮ้ยอะไรวะชุดแพงเนี่ย
โอ้ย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 
แล้วผมคือไม่ไหวแล้วอะพี่
หลิมเป็นอะไรแล้วที่ตื่นมาดันแต่เช้า
เออเราดัดทำไมวะฟิล์ม
ให้ดูความถี่ของหยดฝน
사랑한다는 말로도 부족했던 너에게 내가 너무 잘못한 것 같아. 너와 나의 다른 생각이
ฝนตกหนักมาก ตอนนี้เอาใครไป
อุ้ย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 
ไปแบบ
อุ้ย กลับแล้วส่งท้ายหน่อย
มองฝนยังน่าสงสาร
เศร้า ตกหนักเลยนะ
I don't wanna lie to you. Tell me if I'm too much for you to handle. I can't control myself. Yeah. Tell me, do I
เปียกข้างล่าง
อ๋อโอเค เราจะพูดกันบนรถเลยนะคะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่อ่างเก็บน้ำถ้วยห้า ตอนนี้
ผมไปแล้วอะ
อะไรวะ เป็นอะไรวะสวยอิจฉากูสิ และตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่กันที่อ่างเก็บน้ำห้วยท่าเคยนะคะ ฝนเนี่ยตกปล่อยๆคือเริ่มเหมือนกับจะหยุดแล้วก็ดูเหมือนมีแบบลำไรลำไรเหมือนแสงแล้วพี่ <laughs> แต่ว่าไม่ใช่หรอก เหตุผลที่มาที่นี่นะคะ ก็เพราะว่าที่เนี่ยเป็น location ที่ดูแล้วเหมือนอยู่แคนาดา นี่ เพราะว่าจะเป็นเหมือนกับเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมทุกคนแล้วกั้นด้วยอ่างเก็บน้ำใช่ไหมแล้วบ้านล่ะ
กั้นด้วยอ่างเก็บน้ำอะไรวะกั้นด้วยอ่างเก็บน้ำเหรอ
อ่างเก็บน้ำ
ก็นี่คืออ่างเก็บน้ำมึงจะบอกแม่น้ำเหรอมาอ่างเก็บน้ำมึงจะบอกว่านี่กั้นด้วยแม่น้ำบ้าหรือเปล่า
อ่ะ กั้นด้วยน้ำ
นะคะ แล้วฝั่งต่อไปเนี่ยอีกฝั่งตรงข้ามอ่ะก็จะเป็นภูเขาแล้วก็บ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่ ซึ่งเป็นบ้านใครก็ไม่รู้แต่ feeling แคนาดามากต้องไปดูกันค่ะทุกคน ทุกคนคะตอนนี้คือหนาวมากแล้วก็ฝนตกหนักกว่าเดิมอีก เริ่มเหมือนกับจะหยุดเราไม่สามารถถ่ายรูปได้จริงๆค่ะ จุดนี้คนรู้สึกเปียกไปหมดแล้วเดี๋ยวเราอ่ะก็จะไปแล้วนะคะ แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศแบบให้ดูว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้านหลังนั้นเป็นยังไง
เฮ้ยแต่บ้านนั้นสวยจริงๆเนาะ
เออว่าใครมาสร้างตรงนี้เนาะประเด็นอะคือดีมากนั่นอะจริงๆอะทุกคนพี่ฟีบอกว่ามันไปอีกคือต้องไปเหมือนกับอยู่ด้านหน้าบ้านนั้นได้เลยอะ
ฟิล์ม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 
Oh, why not remember my life and why am I under the sky so what life? Remember you got to be mine. Oh, why?
คือเปียกนั่นเองแขนฟิล์มก็เปียกเปียกหมดเลยอ่ะก็เศร้าไปนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะเราดู reference รูปคือสวยแบบมากๆมากๆเลย
ถ้าแดดออก
ใช่ถ้าแดดออก ฝนตกหนักมากครับ แกเหมือนลำยองเลยอ่ะได้ยินเสียงฝนหรือเปล่า วันที่ฝนตก
นอนกลางเต็นท์มาฝนน่าจะหยุด
สภาพเหมือนแบบตอนที่เราไปแสมสารแล้วแบบฝนนั้นดูไม่มีท่าทางจะหยุดเหมือนกันปะตอนนั้นอะ ใครจะรู้ตอนบ่ายอาจจะหยุดก็ได้ และแล้วเราก็มากินข้าวเที่ยงกันนะคะ ชื่อร้านโคโรฟิลนะคะ เป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะทุกคน แล้วฝนก็ยังไม่หยุดตก แล้วก็มีท่าทีว่าจะตกต่อไปเรื่อยๆทั้งวันนะคะ
เฮ้ยดูดิเป็นแบบออร์แกนิกไง
เออ น่ารักน่ารัก
เนี่ยกินได้หมดเลยใบ
<laughs> เอ้ยจริงกินได้จริง
เอ้ยจริงจริงกินได้จริง
ใบชะพู เอาไปกินบ้านดีกว่าเยอะขนาดนี้
คลิปนี้อาจจะงงๆนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าฝนตกแล้วแบบไม่ค่อยได้ออกไปถ่ายเยอะแยะทุกคนเพราะว่ากล้องมันจะเปียกด้วยแหละแล้วเมื่อกี้เราก็ไม่ได้ถ่ายฟุตทง footage เลยเลยโผล่ทีร้านอาหารเลยนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ดู
Night and day it rained the whole day till on Sunday. I'm waiting for a shining day. My
เมลอนเยอะมากทุกคนอยู่ในตู้
letters, even if the rain let me be with you. Night and day it rained the whole day till on Sunday. I'm waiting for a shining day. Trying touching radio channel, eating up the sweetest candy, waiting.
ที่นี่คือแบบแนวออร์แกนิกที่แท้ true นี่เห็ด
I remember twenty-four seven I love you. Can I feel now the rain is love?
เอา
อ่ะแล้วถ่ายไปฝั่งไหน
หรือไม่ดีหรือไม่เอา ดีปะ
เพราะว่าจะหาที่ถ่าย ฝนตก
เออ <laughs> อดแล้ว อดนะมันไม่ได้อะเนาะ
That this rain is falling, I say for you good night.
ตอนนี้นะคะมาถึงแล้วแล้วก็กำลังแบกของ นี่ด้านหลังเป็นแม่น้ำไหลออกมา <laughs> ทุกคนพอเรามาถึงคือตกหนักขึ้น double ไปอีกเป็นไง ตกหนักแรงขึ้นอ่ะเมื่อกี้เหมือนจะหยุดปะอังกฤษไหมล่ะแก
อังกฤษเลย
อังกฤษจริงฝนตกแบบนี้เลยเออและนี่นะคะก็คือ welcome drink นะเป็นน้ำอะไรเนี่ยรู้ไหมเหมือนน้ำอะไรเนี่ยรู้สึกเหมือนองุ่น
น้ำไอ้น้ำองุ่น
องุ่นทุกคนสวยมากบรรยากาศเหมือนอังกฤษเลยอะที่แบบอังกฤษก็ฝนตกอย่างเงี้ย
อังกฤษ
เรื่องจริงนี่คือเรื่องจริง บรรยากาศดีมาก
นี่ฝนตกตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะเมื่อวาน
อืม
어젯밤 분명 늦게 잠들었는데 왜 아직 해가 뜬 것 같지 않은지. 닫혀진 커튼 때문에 어두운가. 비몽사몽 무거운 눈을 조금 떠본다. 왜 때문에 창밖은 어둡고 내 맘처럼 빗소리만 들려.
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่พักนะทุกคนก็อย่างที่เห็นไปนะคะว่าจะมีความเป็นอังกฤษมากๆจริงๆอันนี้คือฝนตกอ่ะก็เหมือนประเทศอังกฤษแหละเพราะอังกฤษก็คือฝนตกบ่อยมากตอนที่เฟรมไปก็คือตกอยู่นั่นน่ะและจุดประสงค์ที่มาราชบุรีนะคะทุกคนก็เพราะว่าเห็นที่พักที่นี่ก่อนเลยแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยไปหาที่เที่ยวที่อื่นคือเห็นปุ๊บแล้วแบบใช่อ่ะมันได้มันได้ถึงแม้ว่าจะมีแค่ทั้งหมดเท่าไหร่นะแปดห้อง
เออที่พักมีแค่แปดห้อง
เออแต่ว่าก็คือเต็มอ่ะทุกคนเข้าใจไหมมันดีอ่ะถ่ายรูปมาคือสวยเหมือนอังกฤษเป๊ะจริงๆอ่ะโหทุกคนเซ็งว่ะคือจริงๆอ่ะมีชุดอีกตัวหนึ่งอ่ะจะเปลี่ยนใช่ป่ะเพื่อจะไปถ่ายรูปแต่ฝนมันตกแบบค่อนข้างหนักเลยนะเนี่ยพี่เนาะตอนนี้บ่ายสามเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเนาะไม่รู้ว่าตอนเย็นๆจะมีแบบท่าทีว่าลดลงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆเนาะแต่ว่าคลิปนี้งงๆนิดนึงนะคะอาจจะถ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่
You're my, you're my, oh baby. 난 주체를 못해. 서로 만지고팠네. 죽어버릴 것 같은 기분이 들었으면 무게 내 상감 안 바꿀 정도.
กาอะไร
สิ่งนี้คือเป็ด
เป็ดอะไรเราหง
ห่าน หงส์
หน้ามันหงอะหรือห่าน
ห่านอุ้ย หลายตัวเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าอ่ะก็จะมีการปล่อยห่านหรือเป็ดหรือหงส์อะไรไม่รู้เนี่ย <laughs> มาเดินตอนเช้า
<laughs> ตอนเช้าใช่แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเจอไข่ก็คือเก็บได้เลยนะเก็บ
เขาออกไข่เลย
ใช่ใช่ใช่
มีตะกร้าให้เก็บเหรอ
ใช่
เฮ้ย
แต่เขาบอกว่าต้องแข่งกับผู้เข้าพักคนอื่นๆด้วยประมาณตีห้าครึ่งถึงหกโมงต้องตื่นมา
จริงไหมเนี่ย ฝนตกสิใครจะมาแข่งนะฮะ
<laughs>
เอาจริงๆคือรู้สึกว่าสวยมากรู้สึกว่าดีอะถ้ามันแสงแดดแล้วก็ท้องฟ้าสีฟ้าคือสวย complete อังกฤษ summer แต่อันนี้คือ ทำแชะ อุ๊ยอะไรอะ
นะ
ใบไม้ใบไม้อุ๊ยอะไร
อะไรอะ
แมลงเต็มไปหมดเลยอะกลัวอยู่นะ
We're the one the same in my eyes. So let's be together, I'm sure you feel the same, yeah. Tell me, do I love you? Can I make you mine? All this love, I'm drowning from inside.
และเราก็อยู่กันที่ร้านอาหารนะคะที่ซินเนอรี่นะคะทุกคนเป็นมื้อเย็นของเราตอนนี้หกโมงแล้ว
หล่นหล่น
แล้วเราก็เปลี่ยนชุดแล้วด้วย
I don't wanna lie to you. Tell me if I'm too much.
ถ่ายอาหารไม่ทันแล้วนะตอนเนี้ย
ไม่ทันแล้วต้มยำกุ้งหมดแล้วอันนี้คือลาบเบคอนนะคะกรอบและนี่ก็คือทูน่า ปูไม่ทันแล้ว
I'm sorry that I never called. I swear I
ถ้ามันวิ่งเข้ามานะปิดไม่ทันนะ
왼종일도 너 생각만 하. 물론 시간 이 많이 지났 지.
เออมาต้อนรับแต่เช้านะคะ
나는 아직도 벗어나 지 못 해.
พวกเรียกพวกมาแล้วมาแล้ว
물어보고 싶.
แต่งหน้าให้ห่านมันดูอะ
คำถามคืออย่างนี้แหละเราเหมือนตั้งใจแต่งด้วยอะแล้วแบบแต่งทำไมวะเนี่ย เฮ้ยนี่คือครั้งแรกนะที่แบบว่ามาเที่ยวแล้วรู้สึกว่านี่คือครั้งที่บงที่สุดแล้วเสื้อผ้าที่เราซื้อมาซื้อมาทำไมเฮ้ยถ่ายรูปไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
สวัสดีวันที่สองอย่างเป็นทางการ เอ้ยฟิล์ม
ก็ไม่เดินลงมา
ตกอีกเช่นเดิมนะคะวันนี้ก็คือบอกว่าตกทั้งวันไหม
ทั้งวันร้อยเปอร์เซ็นต์
หน้ามาคือแบบได้มากเลยอะเช็คโลอะ
ร่อน
ไม่ใช่ตกแบบว่าเล่นๆหยอกๆนะอันนี้คือตกแบบให้รู้ว่าตกนะอะไรอย่างเงี้ย
ตกแบบถ่ายรูปมาลำบากแล้วลำบากใคร
ลำบากตัวเองอะ
คือใส่เมฆยับเลยอะแต่งสีจูจ้าดยับเลยอะ
เดี๋ยว อืม ใช่ไปทานข้าวเช้ากัน ทุกคนคืออันนี้บอกเลยนะว่าน้ำขึ้นมาสูงมากสูงกว่าเมื่อวานอีกเมื่อวานว่าสูงแล้ววันนี้สูงกว่าแล้วก็ตรงนั้นน้ำถือว่าไหลเชี่ยวอะ
กลับบ้านกลับบ้าน
น้องเหมือนได้เล่นน้ำเนาะ
เขาบอกว่าวันนี้ทำไมบ้านสูงจัง
내가 더는 없어도 돼. 항상 내가 있던 그 시간 그 옆자리.
คุ คุณเกติค่ะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ราชบุรีนะคะ และขณะนี้นะคะด้านหลังที่พักที่เราพักเนี่ยได้เป็นแม่น้ำนะคะ และตอนนี้ในปริมาณน้ำขึ้นมาสูงกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยค่ะ เนื่องจากฝนตกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และตอนนี้นะคะถ้าจะเห็นเลยนะคะ ตรงนี้เป็นชายพื้นน้ำเริ่มขึ้นมาตรงนี้ค่ะ
สถานการณ์น้ำตอนนี้นะคะ
เฮ้ยทุกคนน้ำเฮ้ยทุกคนน้ำปิดถนนนะคะตอนนี้แต่ว่าเราไปได้ค่ะ
ต่างจากที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะคะที่มวลน้ำไหลกัดเซาะพื้นที่ถนนพังเสียหายหนึ่งจุด
แม่มอไซค์มาได้ อู้ อุ้ย อุ้ย
ก็ทุก
โอ้ my god ปิ่มนี่แล้ว
สถานการณ์น้ำท่วมที่บริเวณหมู่สอง
สูงมากเลยอ่ะ กรี๊ด
เนื่องจากน้ำล้นสปิลเวย์ของอ่างเก็บน้ำโป่งกระทิงร่างนะคะก็ทำให้น้ำในลำห้วยด้านล่าง
เมื่อกี้มันจุดต่ำสุดอะถนนอะใช่ไหมใกล้กับคลองเป๊ะเลยอะแล้วก็
โอ้ยรีสอร์ทไม่ได้เลย
อุ้ย อุ้ย
ไอ้นี่รีสอร์ทนี่แย่เลยอะทำไมอ่ะซีเรียเหรอ
อุ้ยรีสอร์ทท่วมอะ
ท่วม
เออลง
เออ
เลย
มาไม่ได้เลย
ออกไม่ได้เลยอ่ะ
อ๋อที่จะมาใหม่สามคนมาแทนห้องเราสองห้อง
ใช่จะมีอีก แล้วคนอื่นยังพักกันต่อ
ห้องอื่นก็น่าจะพักสองคืนศุกร์กับเสาร์กลับวันอาทิตย์
เครียดนะทุกคนตอนนี้ถนนด้านหน้าของเราน้ำท่วมอยู่กลุ่มหนึ่งแล้วมีตำรวจจราจรเนี่ยกั้น
อุ้ยคันข้างหน้าคือมิดเลยนะเว้ย
คอนเทนต์ตื่นเต้นเฉยเลย
กำลังจะไปอัลปาก้าฮิลนะ
เออตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ปิกอัพยังไปได้เลยพ่อ
ปิกอัพเราเก่งเราจะไปถึงไหนแล้วเราปีนดูทางนี้เราไปที่ไหนเนี่ย
เก่งอะเก่ง
เออไม่ดูเลยไงก็นึกว่าไม่มีอะไร
ไวๆครับจะมีแรงวิ่ง
โอเค
อ๋อ
แรงๆครับจะได้มีแรงวิ่งเสียวว่ะ
ทุกคน สูงมาก พระเจ้านี่รถแปลงร่างเป็นเรือแล้ว Amazing Thailand นะแท้ ตอนนี้เราตัดสินใจนะคะทุกคนว่าเราจะกลับกรุงเทพกันเพราะว่าฝนตกนะแล้วก็เมื่อกี้มีพื้นที่บางจุดที่น้ำท่วมถนนแล้วก็ตื่นเต้นนิดนึงแล้วก็ไม่รู้ว่าระหว่างทางที่เราจะไปอัลปาก้าฮิลอ่ะจะมีน้ำท่วมหรือเปล่าเพราะว่าฝนมันก็ตกตลอดเลยทุกคนตกไม่หยุดอะตกแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงตื่นเต้นอะระทึกโอเคนะอย่าเรียกว่าคลิปอะคลิปเนี้ย
ไม่จะสอนแต่งรูปไหม
อ๋อ เราจะมาแต่งรูปกันนะคะทุกคน อย่างที่เห็นไปเนาะในคลิป vlog ของเฟรมเนี่ยจะเห็นเลยว่าท้องฟ้ามืดมนแล้วก็ฝนตกตลอดจริงๆ ถ่ายรูปมายังไงเนี่ยภาพก็จะดูแบบว่าไม่สดใสดูหม่นๆไปหมดห่อเหี่ยวจิตใจนะคะทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเราสามารถแต่งให้รูปภาพจากหม่นหมองเนี่ยดูสดใสเหมือนมีสายรุ้งพาดด้านหลังเลยทีเดียวนะคะทุกคน เดี๋ยวเฟรมนะคะจะมาแต่งให้ทุกคนดูว่ารูปของเฟรมเนี่ยแต่งยังไงนะคะทุกคน มากันที่แอปแรกคือแอป วี เอส ซี โอ นะคะ เราจะนำรูปเข้ามาก่อนนะคะทุกคน เข้ามาปุ๊บกดแถบด้านล่างนะ เราจะมาตรงรูปพระอาทิตย์อันแรกนะคะทุกคน เราจะมาปรับความสว่างขึ้น คือแล้วแต่คนนะ เพราะว่ารูปแต่ละคนเนี่ยจะความสว่างไม่เท่ากัน เฟรมจะเอาขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดสี่ นะคะ รูปนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาตรง white balance นะ white balance เนี่ยคือเราจะทำให้ภาพดูอุ่นขึ้น เพราะว่าจะได้เหมือนมีแบบว่าแสงพระอาทิตย์นะ มันจะดูแบบว่าภาพดูสดใสมากยิ่งขึ้น ของเฟรมเฟรมจะลากขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ tint เนี่ยเพิ่มมานิดเดียวพอ แล้วแต่รูปของแต่ละคนนะคะทุกคน เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยรูปถ่ายออกมาสีไม่เท่ากัน พอหลังจากนั้นเนี่ยเรามาตรง saturation นะ เราจะมาเพิ่มความสดของภาพ เฟรมขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดแปด ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มตรง sharpen นะคะ ความชัดของรูปขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง พอทีนี้ปุ๊บเราจะมาตรง เอช เอส แอล ด้านหลังนะคะทุกคน ตรงนี้เนี่ยสามารถปรับแบบว่าความสว่างสีได้แต่ละสีเนาะ เฟรมอาจจะมาลดตรงสีเขียวลง เพราะว่าสีเขียวเนี่ยมันมีความว่าสว่างแว้นมากๆ เฟรมไม่ชอบสีเขียวแบบสไตล์แบบนี้ เฟรมจะลากสีเขียวความสว่างลงมาประมาณ หนึ่งจุดเก้า อ่ะ เริ่มสีสดของภาพเขียว สีเขียวเนี่ยลากลงมาแบบ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก แล้วก็ด้านบนสุดอ่านว่าอะไรไม่แน่ใจลงมาประมาณ หนึ่งจุดสี่ อ่าทุกคน และนี่นะคะก็คือแอปแรกนะ จะได้สีประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บ ดูสว่างขึ้นนะคะ แล้วก็กด next เลยนะคะทุกคน กด save draft เนาะ แล้วก็กดส่งออกรูปได้เลยนะคะ ส่วนแอปต่อไปนะคะที่จะใช้ก็คือแอป Quick Shot แอปนี้คือแอปเปลี่ยนท้องฟ้านะคะทุกคนจะเป็นแอปเสียตังค์นะคะ แต่ว่าเป็นเสียตังค์ที่คุ้มค่ามากๆจริงๆ กดเข้าไปเลยนะคะทุกคน เข้ามาปุ๊บเรากดเลือกที่รูปนั้นนะ แล้วเรามาตรงที่คำว่า sky ที่เป็นรูปก้อนเมฆนะคะ พอกดเข้ามาเนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นแถบด้านล่าง จริงๆอ่ะเขามีแบบว่าหลากหลายมากนะคะทุกคน แต่เฟรมจะเอาอันด้านบนสุด อ่านว่าทูปีเหรอ อ่านว่าอะไรไม่รู้ แล้วมาตรงอันที่สี่นะคะ จะเป็นสีฟ้าก้อนเมฆอันนี้กดเข้าไป อ่า ก้อนเมฆมาแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็กดเข้าไปอีกทีนึง มาตรงคำว่า random ตรงนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนท้องฟ้าได้ไปแบบเรื่อยๆเลยว่าเราจะเอาแบบก้อนเมฆแบบไหนนะคะ ปึ๊บ อ่า เฟรมชอบอันนี้นะ เพราะมันดูแบบว่าฟุ้งๆ เป็นก้อนเมฆแบบลอยขึ้นมา และทีนี้เนี่ยเราก็มาตรง opacity ด้านหลังเนาะ opacity เนี่ยเราต้องปรับนะคะทุกคน เพื่อที่จะให้แบบสีท้องฟ้าเนี่ยมันไม่สว่างมากเกินไปหรือว่าเข้มจนเกินไป ลงมาประมาณ ห้าห้าละกัน จากท้องฟ้าอย่างนี้มาเป็นแบบนี้ มันจะมีความกลมกลืนกับรูปภาพมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคน และถ้ามาตรงคำว่า shift เนี่ย เรากดไปปุ๊บ เราสามารถเลื่อนก้อนเมฆได้ด้วย คือเจ๋งมากว่าแบบอยากได้ก้อนเมฆอยู่ตำแหน่งไหนดีนะ แต่เฟรมเอาตำแหน่งนี้แหละ และถ้าเห็นเนี่ย มันจะมีสัญลักษณ์ยางลบอะไรสักอย่างหนึ่งลองกดนะคะทุกคน มันจะเป็นสีแดงขึ้นมาว่าแบบท้องฟ้าอยู่ตรงบริเวณไหน บางจุดที่เป็นรายละเอียดเล็กๆ detail อะท้องฟ้ามันเข้าไม่ถึง เราสามารถระบายเพิ่มเข้าไปได้นะคะทุกคน ดูตรงรูปแปรงด้านบน กดเข้าไป พอกดเข้าไปเนี่ยเราลองซูมเข้าไปใกล้ๆ แล้วเราก็กดระบายลงมาได้ ทีนี้ปุ๊บจะมีสีฟ้าเนี่ยเข้ามาแทรกตรงต้นไม้นะคะ ฟึบ ประมาณแบบนี้ แต่รูปนี้เนี่ยสามารถเนียนเข้าไปได้ เพราะว่ามันจะเหมือนเป็นแบบว่ากลุ่มก้อนเมฆที่อยู่หลังต้นไม้อยู่แล้ว ก็จะมีความแบบดูดีนะคะทุกคน รูปนี้ก็คือจะได้ประมาณนี้นะท้องฟ้าสดใสขึ้นมาทันทีจริงๆ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดติ๊กถูก แล้วก็กด export นะคะมาที่แอป Snapseed นะคะทุกคน แอปนี้เนี่ยสามารถปรับแสงปรับสีได้เฉพาะจุดนะคะ เราก็กดเข้าไป แล้วเราก็กดเพิ่มรูปภาพนะคะ รูปนี้เนี่ยหน้าเฟรมยังรู้สึกว่ามีความว่าดูแบบมืดอยู่อะทุกคน เฟรมก็เลยจะมาเพิ่มให้หน้าเนี่ยสว่างยิ่งขึ้นนะคะ กดมาตรง Tool นะคะ แล้วก็กดคำว่า selective นะคะทุกคน พอกดเข้ามาเนี่ยแตะมาที่รูปเลยก็จะขึ้นตัว B แบบนี้ แล้วเราก็ลากตัว B เนี่ยมาตรงหน้าของเรานะคะทุกคน เอาสีแดงเนี่ยมันอยู่แค่บริเวณจุดที่หน้า และทีนี้เนี่ยเราก็แตะที่หน้าจอแล้วก็เลื่อนไปฝั่งขวาเพิ่มขึ้นมาเฟรมเอาประมาณ สิบสอง ตอนนี้เรามองไม่เห็นหน้าใช่ไหมเรากดดวงตาปุ๊บก็จะเห็นแล้วว่าหน้าเนี่ยเป็นยังไง จะเห็นว่าสว่างขึ้นมาประมาณหนึ่งนะ ถ้ายังไม่พอใจก็สว่างขึ้นมาอีกได้ แตะที่หน้าจอนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาได้ contrast ตรง contrast เนี่ยเฟรมจะลดลง เพราะว่าถ้าหน้ามี contrast มากจะทำให้หน้าดำ เฟรมก็จะเลื่อนลงมานะคะ ประมาณประมาณนี้ดูอะนี่มันก็จะเห็นแล้วว่าหน้าเราเนี่ยสว่างยิ่งขึ้นนะคะทุกคน และทีนี้เนี่ยเราจะมาตรงบริเวณหญ้า คือหญ้าฝั่งขวาจะมีความมืด เฟรมก็จะกดบวกอีกรอบนึง แล้วก็มาแตะตรงหญ้านะคะทุกคน แล้วก็อ่ะดูบริเวณว่าสีมันจะปรับตรงโทนไหนนะคะ ดูตรงสีแดง เพิ่มขึ้น ฟึบ เฮ้ย สีหญ้าเขาสว่างขึ้นแล้วแก ทีนี้เราก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึง contrast แต่เฟรมจะปรับลงมานะคะ ติดลบ กลืนๆแบบงงๆ อ่ะประมาณนี้ ตึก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 ได้มากได้มาก แล้วจากนั้นเราก็ติ๊กถูกเลยฮะ ติ๊กถูกแล้วกด export เลย มากันที่แอปสุดท้ายนะคะ ชื่อว่าแอป Retouch นะคะทุกคน แอปนี้เนี่ยสามารถลบวัตถุที่เราเนี่ยไม่ต้องการออกไปได้ ซึ่งรูปนี้เนี่ยมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือน้องเก้าอี้ เฟรมก็งงว่าพี่ฟิล์มจะมาตั้งทำไม เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเก้าอี้ไม่ใช่สิ่งจำเป็น เราก็ซูมไปก่อนนะคะทุกคน แล้วเราก็มากดตรงแถบล่างคำว่า object removal นะ กดไปปุ๊บ แล้วก็มีคำว่า setting ตรงขวาสุด เราสามารถปรับหัวแปรงได้ว่าเออเล็กใหญ่ยังไงนะคะ เราก็เอาเล็กๆประมาณนี้นะคะทุกคน เพื่อความเนียนใช้เล็กๆดีกว่านะคะ แล้วก็เริ่มลบไปเลยทีละจุดนะคะทุกคน พอระบายเสร็จเราก็กดคำว่า go ไป อ่าเริ่มไปแล้วไปแอปเขาจะมีความว่าสแตมป์เขาจะก๊อปปี้ท้องฟ้าให้มาแบบว่ามาอยู่แทนที่ตรงนั้นที่หายไปอะไรแบบนี้ ลบก็พลาดได้สามารถกดถอยได้นะ ค่อยๆระบายไปนะคะทุกคนต้องใจเย็นเพราะบางครั้งเนี่ยถ้าเราลบแบบว่าพรวดเดียวอะบางครั้งอยู่ดีมันจะมีแบบว่าวัตถุอะไรไม่รู้อะเพิ่มขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องการนะคะตอนนี้ก็ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ตึ๊บอย่างหญ้าตรงนี้เนี่ยระบายได้เหมือนกันนะคะจุดเนี่ยระบายจุ๊บๆปุ๊บใบไม้หาย เนี่ยทุกคนมันเนียนมากดีมากอะคือรูปออกมาอยู่ดีอะไม่มีเก้าอี้นะคะทุกคนเป็นอะไรที่ดีมากดูสะอาดตาทันทีจริงๆถ้าง่ายกว่านั้นก็คือไม่ต้องยกเก้าอี้เข้ามาในฉากนะคะทุกคนโอเคหลังจากนั้นเราก็กดส่งออกได้เลย และตอนนี้นะคะรูปเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนอยากจะบอกว่ารู้สึกประทับใจมากการแต่งเหมือนเป็นการ challenge ตัวเองประมาณนึงเนาะว่าจะแต่งออกมายังไงให้สดใสได้นะซึ่งโอ้โหลงรูปนี้ไปคนแบบว่าคนก็งงกันอยู่ว่าสามารถปรับแบบนี้ได้ยังไงนะคะเฟรมก็เลยเอาเทคนิคการแต่งภาพของเฟรมเนี่ยมาให้ทุกคนดูนะคะก็เอาไปลองใช้กันได้นะคะทุกคนเจ๋งมากจริงๆก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะและอย่าลืมกด subscribe ด้านล่างตรงนี้นะคะ ไปเจอกันคลิปหน้านะทุกคน
โอ้น้ำน้ำ
โอ้น้ำ
Will you text me? Will you call me?